อุ้ย มันใหญ่ขึ้นอ่ะครู
เคยตีแล้วเลยโต๊ะไหมฮะ
นี่ก็จะเป็นลา ช็อกโกแลตครับ
อุ้ยตรงกลางเป็นช็อกโกแลต แล้วก็มีถั่วอยู่ด้วย
กับเม็ดถั่ว
มีเม็ดถั่วนะ
น้องบิวตี้พอกพลอกค่ะ
เป็นคนเหนือเหรอครับเนี่ย
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปสนุกๆนะครับขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
โรตีร้านของซารีน่าเนี่ยพิเศษกว่าร้านอื่นยังไงลูก
ตรงแป้งค่ะ แล้วก็ราคาด้วย
อ๋อเหรอคือราคาแพงเป็นพิเศษเหรอคะลูกอ๋อไม่ใช่
กระทะเนี่ยของน้องเพราะน้องจะได้คุ้นเคยแต่ว่าอื่นๆเนี่ยรายการประยุกต์ขึ้น พี่โก้รับอะไรดีครับ
บางกรอบนมเยอะๆน้ำตาลน้อยๆครับ
ครูครับ
ครูอยากได้แบบหนาๆนุ่มๆเลยนะลูกนะแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลใส่นมอย่างเดียว
พี่หอยครับ
เอาแบบว่า กล้วยมีไส้กล้วยไข่เลยอะ
เริ่มได้เลยครับซารีน่า นี่คือแป้งสูตรพิเศษไหมลูก
ค่ะ
อ๋อมีจุ่มน้ำมันด้วยนะครับ นี่เรากำลังจะทำอะไรลูก
ต้องฟ้าโรตีธรรมดาเตรียมเอาไว้ก่อนประมาณ 10 ถึง 15
ดูลีลาดูลีลา
อุ้ย
โหนี่คล่องมาก
แล้วมันต่างกันยังไงลูกตอนทำแป้งบางกับแป้งนุ่มอะลูก
โรตีกรอบเนี่ยต้องใช้แป้ง2ก้อนค่ะ
โอ้ นี่2ก้อนนะครับ2ก้อน
นี่2ก้อนอันนี้กรอบ
กรอบอ๋อเรานึกว่าหนานุ่มจะ2ก้อนซะอีก
เออเว้ย อุ้ย มันใหญ่ขึ้นอ่ะครู
เคยตีแล้วเลยโต๊ะไหมฮะ โอ้โห
มาแล้วครับ
โอ้โห กินมาก
อุ้ยกรอบๆน่ารัก
โอ้โห
น้ำตาลบางๆครับ
น้ำตาลนิดเดียวลูกเน้นนม นี่หนูกำลังจะทำอะไรลูก
โรตีใส่กล้วย
ใส่กล้วยนี่ของพี่หอยครับ
ใส่กล้วย
ขาว
ครูจะรอของครู
หั่นกล้วยเป็นชิ้นๆครับ
เป็นกรอบๆใช่ไหม
เลอค่า อ๋อเหรอใส่กล้วยตีอย่างนี้เลยเหรอ
ธรรมดาเขาไปใส่เห็นเคยแต่ไอ้นั่นเนาะ
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เอาละครับ นี่ครับเทแล้วครับ
อ๋อพออย่างนี้ปั๊บมันพลิกได้เลย
นี่คือตวัดเข้ามาครับ มาหุ้มตัวกล้วยกับไข่ไว้ครับ
ตายแล้วตายแล้วปึ๊บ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 มา
กาจังหวะอุ้ยพริกสวยมาก
อุ้ยพริกสวยงาม
กลิ่นนี่กรุ่นมาก
ต่อไปนี่คือธรรมดาใช่ไหมลูก
ค่ะ
จะออกหนาๆนุ่มๆหน่อยครับ
อ๋อ
เหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้ว
เหลืองอราม
โอ้ยเหลืองสวยมาก เหลืองสวยมากครับ คือเป็นสีของไข่ด้วยครับ
ค่ะ
ป๊าบนี่ดูวิธีการ
โอ
นี่ไ
เอ้
้นี่ครับ
ง
ย
นี
ตามสูตรครับตามสูตรครับตบเพื่ออะไรลูก
่
ให้มันนิ่มกว่าเดิม
อ๋อ
อุ้ย
อุ้ยเขาต้องใส่เขาต้องใส
ครับโอ้ใช่ใช่ใช่ใส่นมแค่นั้นแหละลูก
่
ตายแล้วกราบขอบพระคุณค่ะ
เดินเลยเลย
ทางนี้ ทางนี้ค่ะ
ให้กูชิมก่อน
เอาละครับกล้วยของพี่หอยครับ โอ้เหลืองสวยมากครับ
เนาะแป้งดี
แป้งดีจริงๆ
อืม อร่อยมาก
เรียบร้
โกะ
อยใครสั่งกล้วย
อะไรอะครู
เอาแล้วได้แล้วเราได้แล้วนี่
ยังไม่ได้นี่ของครูเขา
นี่ ร้อนนะครับพี่
เราได้ทุกสายครับครู
โกะ โกะไปไหนอะ
อยู่นี่ครับครู
อ๋อ
อร่อยมาก
ทางคณะกรรมการครับรสชาติโรตีน้องผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
เก่งมากลูก นี่คือ
อันนี้แป้งกับ
แป้งและนี่คือ
น้ำมันครับ
น้ำมันชูหน่อยลูกชูขึ้นมาหน่อยให้ทางบ้านดู
นี่น้ำมัน
นี่คือน้ำมันนะครับแล้วก็นี่มีกลมๆคืออะไรลูก
ไข่ครับ
ไข่เหรอ
ไข่
ไข่ไก่
ไข่
ไข่ไก่ต้มเนี่ยเหรอ
ไข่ไก่ต้ม
ให้กล้อง นี้ดูลูก
เนี่ยเปิด
อ๋อ
เอียง
ใส่ในทุกครั้งที่ทำหรือว่าเดี๋ยวใส่ไปในนี้ลูก
ใส่ เฉพาะมันติดกระทะครับ
อ๋อถ้าติดกระทะก็คือใช้ไข่แดงช่วย
อ๋อ อ๋อเหรอ
แล้วนี่อะไร
ไม้ม้วนครับ
ไม่ม้วน
ไว้ม้วนขนมลาพี่
ไม่ม้วนแล้วไม้มาลายอยู่ไหน
ไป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 ข้างนอกไปเอ้ย
นี่
กูลงสาธิตเลยลูกทำไงก่อนลูก
จะ เอาน้ำมันใส่ให้มันลื่น
นี่ อ๋อใส่น้ำมันให้ลื่นๆก่อนเนาะ ไอตัวกระบวยนี่เขาจะมี รูเจาะเจาะเจาะนะครับ โอ้ยข้นมากเลยครับ
อืม
ข้นมากแล้วเห็นสายเขาไหมครับสายที่ผ่านกระบวยเนี่ยครับ
สวยอ่ะ
ดูเล็กมาก
โอ้นี่คือเต็มเลยใช่ไหมลูกมาเต็มเลยใช่ไหมครับ
ครับ
มาแล้วครับ
อันนี้เอาแล้วใช่ไหม
แต่ถ้ายังร้อน
ยังร้อนไป ร้อนไปไหมลูก
ยังร้อน
ร้อนไปเนาะ
ยังร้อนอีกเหรอโอ้ร้อน
สักนิด
ไม่ง่ายก็บอกแล้ว
ให้
นี่ไง
ม้วนม้วนม้วน กินได้ละ
ได้เลยครับ
ได้เลยใช่ไหมอันนี้ตัวทดสอบพี่หอยนี่ตัวทดสอบ
ส่ง
กินเลยได้ไหม
ได้ครับ
ได้พี่หอยกินได้ถ้าพี่อยากกินนะ
อันนี้เป็นแบบกรอบ
แต่มันจะร้อน
จับหูจับหูหอยจับติ่งหูจับติ่งหู
บอก
จับติ่งหู
ก่อน ไม่บอกก่อนให้จับแล้วค่อยบอก แหมพอจับปั๊บเดี๋ยวร้อนนะ
จับนี่ไว้จับนี่ไว้
อู้จับหมูเลย ตายแล้ว จับไปแล้วแล้วบอกเดี๋ยวร้อน
อันนี้มันเป็นแบบกรอบหรือแบบนุ่ม
แบบกรอบครับ
อ๋อ
คิดไว้ได้ยังลูก
ได้เลยครับ อันนี้ผมจะทำอะไรกันนะครับ
เอาเลยครับสาธิตเลยลูกเอาเลยไปโอ้ยนี่สวยเลย เราวนวนวนนะครับเส้นตรงก่อนแล้วก็วนรอบๆแล้วก็ปาดทีนึงนะครับ
อ๋อ
พอสีเริ่มเปลี่ยนครับก็แซะครับแซะม้วนโอ้ เอาละครับ
เอาแล้ว
กรรมการ3ท่านครับผมว่าเพลินมากเห็นน้องทำกับเราทำเนี่ย
เอาแล้ว
นี่พี่ป๋องก็ฝึกพี่ป๋องก็ฝึกแล้ว
โอ้โห
อันนั้นทำขนมลาหรือตีปิงปอง
พี่ป๋องก่อนไหม
ได้ฮะ
เอาเลย
พี่ป๋องก่อนพี่ป๋องก่อน
ผมว่าไม่เท่าไหร่ผมไม่เสียฟอร์มหรอกเพราะ
โอ้ย
เออ
ผมมันกระโดดกระเดกอยู่แล้ว
เออ
พี่ป๋องมา พี่เทโรยอย่างเดียวเลยครับ
จับ ด้วยต่ำๆครับต่ำๆ
ปึ๊บ ต่ำๆ
เฮ้ยเลย
วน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 
หลายรอบไป
นี่ก็ม้วนครับ
พี่วนวนวน
แล้ว
ต่ำๆครับม้วนต่ำๆ
เอา ต่ำๆเลยพี่เอา
เฮ้ยได้อยู่
ครับ
เยอะไปไหมพี่เยอะไปเยอะไป
โอ้ยทำไมมันหนาขนาดนั้นล่ะท่าน
พี่
อดส้มกับปัดตรงนี้
ปาดพี่เอา
ครับได้ครับ อ๋อเนี่ยจะไม่เข้านะปันนี้
นี่ลูก
ล็อกไอ้ติดกับ
พี่จังหวะนี้ม้วนพี่ต้องม้วนแล้วครับพี่ต้องม้วนแล้วไปพี่ไป
โอ้โห
พี่ป๋องใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้พี่ป๋องใช้ได้พี่ป๋องสุดยอดสุดยอดพี่ป๋อง
โอ้โห โอ้โห
พี่ป๋อง
โอ้ยกินเป็นโรตีเลยเนี่ย
ช่วยเทียบหน่อยพี่
โอ้ยขนมลาหรือโรตี
น้องภูเดี๋ยวน้องภูให้คะแนนนะลูกนี่จับคะแนนของลูกศิษย์ป๋องไว้ก่อนนะ นี่ของพี่ป๋องนะ
ไม่อันนี้ธรรมดาอันนี้พิเศษ
ครูครับครู
เอาง้อเลยเหรอ
ผมจะตาย
ครูครับพี่ครูครับ
มา
ผมจะตายครับ
โอ้ยตื่นเต้น1 2 3ไป
ต่ำๆครับ
ปั๊บ
ต่ำ
ปั๊บ
แล้วก็ม้วนเลยครับ
ปั๊บปั๊บ
อุ้ยดูดีดูดี
ครูมาดีครูมา
ปั๊บ
ดูดี
ดี
เฮ้ยครูโอ
ครู
ปั๊บ
เค
มาดีครูมา
ก็กลับมาเลยครับ
ปั๊บ
ดีครูมาดี
ได้ครับ
โอ้
มาดีครูมาดี
แล้วก็
จับ
ต่อยต่อยต่อยตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
แล้วครูก็ยังไงนะลูกอย่างนี้ฮะ
ครูมาดี
ต่อยต่อยต่อยไปเรื่อยๆไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้ไปอีกสิไปไป
ใช่เลยครับ ครับ จับไม้
เฮ้ยครู
มาแล้ว
นอนๆครับไม้นอนๆครับ
มาดี
ไม้นอนๆอย่างนี้
ครับแบบนี้
ครูมาดีมาสวยครู
อ้าวอ้าว
สวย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 
แหม ก็เรามันเป็นกุลสตรี
โอ้นี่ไงโอ้โห
เอาใช้ได
เนี่ย
เฮ้ยใช้ได้อะ
้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
โอ้ยอย่า ให้แม่มาขอเลยอะ
คือเกิดมาแบบเป็นโอ้โหไม่ทันแล้วล่ะเราอะลูกสองอ่ะ
ทำแล้วทำธรรมดาทำทำไม
ทำไมอะ
งั้นเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อันดับแรกก็จะมีพริกที่เราคว้านหลัวซับมาแล้วนะคะเพราะมันจะได้
โอ้ ยพริกอีกแล้ว
เร็วขึ้นนะคะ
ครับ
ต่อไปนะคะก็จะมีหัวหอมหัวเทียมที่เราหั่นมาแล้วค่ะ
หัวหอมหมูเทียมนี่
ต่อไปนะคะ
มีกระเทียมกับหอมใช่ไหมลูก
ค่ะ ต่อไปนะคะจะมีเคยนะคะ
เคย
หลัวกะปิค่ะ
กะปิค่ะ
ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะคือลูกส้มข้ามกลางขอกนะคะ ที่มันต้องแช่เกลือไว้ก่อนนะคะ มันจะได้ไม่ดำค่ะ
อ๋อ
ต่อไปนะคะก็จะมีน้ำมันที่เราจะไว้พัด น้ำชุบส้มข้ามของเรานะคะ
โอ้ มันเป็นน้ำพริกมะขามแน่ๆ
ต่อไปก็จะมีกุ้งค่ะนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
โอ้มีกุ้งด้วย
ครับ
อันดับแรกก็ต้องใส่พริกลงไปก่อน
โอ้ยขนลุก
แล้วก็ใส่หัวหอมหัวเทียมที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ
ขนลุก หัวหอมหัวเทียม
โอ้ใส่หมดเลยนะ
เรามาชิมกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาใส่ส้มข้ามกลางขอบที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ
อ๋อเราเอาเฉพาะเนื้อเขาเนาะไม่เอาน้ำเนาะ
ไม่ค่ะ ชิมเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องไปผัดแน่ใช่ไหมครูหมายว่าต้องไป
ใช่ค่ะ
ผัด
ผัดน้ำพริกมะขามนี่คนใต้ทำอร่อยจริงๆ
พอมันเริ่มแตกแล้วนะคะมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
งั้นเรามาเริ่มใส่เคยลงไปเลยนะคะ
ค่ะ
หมดไหมคะ
หมดค่ะ
โอ้นี่ใส่เคยหมดเลยครับ
ครับ
ชิมเลยนะคะ
ทิมเลยค่ะ
ทิมเลยครับ ใช้กุ้ง
กุ้งนี่สับมาแล้วเนาะ
กุ้งสับ
ค่ะ
โอ้โหชำนาญ
ต่อไปนะคะเราก็มาก่อไฟกันเลยค่ะ
ก่อไฟครับ
โอ้ไม้ที่ใช้เป็นไม้อะไรฮะ
ไม้ยางค่ะ
ไม้ยาง
ต้องใช้เป็นไม้ยางที่มันแห้งเลย
ตอบได้หมดเลยอ่ะนี่รู้จริงอ่ะ
โอ้โหชำนาญว่ะ
เนี่ยครับไฟมาแล้วครับโอ้ยลุกโชนเลยครับ
ต่อไปเราก็มาตั้งกระทะกันเลยนะคะ
ค่ะ
อู้ทุ่ง
โอ้ไม้มันไฟลุกเยอะเหมือนกันเนาะ
ทำเขาประจำไง
คือเขาทำเป็นจริงๆอ่ะที่บ้านควันเยอะอย่างนี้ไหมลูก
ควันเยอะค่ะใส่น้ำพริกลงไปเลย
น้ำมันร้อนยังลูกได้เลยเหรอลูก โอ้ นี่เขาไม่กลัวไฟเลยนะไม่กลัวน้ำมันด้วย
เขาไม่กลัวไฟเลย ทำทุกวันน่ะ
ก็ทำบ่อยอ่ะทำทุกวันอ่ะ
โอ้แต่ดูดีนะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะ
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำปลาน้ำตาลแล้วใช่ไหมครับพี่ซุป
เขาปรุงแล้วพี่
อ๋อเขาปรุงเรียบร้อยแล้ว
เขาปรุงไปแล้ว
ใช่อ่ะ
หอมมากเลยครับ
หอมมะ
ได้แล้วค่ะ
เนี่ยครับ
ชิมนะคะ
ลองชิมได้เลยครับ
แต่ผมกินแบบนี้เลยผมโรยสตอเข้าไปในน้ำพริก
โอ้ แล้วคลุกเลยนะพี่นะ
มันก็คือคล้ายๆผัดสตอ
อร่อยอ่ะ
อร่อยน้ำพริกอร่อย
อร่อยครับ
รสชาติคือพอดีเลยพี่ซุป
พอดีเลยใช่ไหมครับ
พอดีเลยฮะพอดีเลย
นี่8 ขวบนะครับ
อือหือ
ขอบคุณค่ะ
ร้อย
โหนี่ถ้ากินกับข้าวร้อนๆนะ
ร้อยจังหู้
ในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่นะครับมีคนหนึ่งเขาก็ยังมีวิธีการสื่อสารผ่านท่านผู้ชมทางบ้านนะ
อือหือ
ไอ้เป็นการยั่วท่านผู้ชมทางบ้าน
เนี่ยโรยนี่เข้าไปนะมันเหมือนผัดสตอผัดกุ้ง
ครับครับ
หอยชอบหอยชอบหอยสายนี้ สายอาหารใต้อร่อย
เพิ่งเคยกินสตอสด มันหวาน
หวานเลยใช่ไหมครับ
มันมัน
พวกกบ
<laughs> ไม่กินอร่อยจริง
หนูกินอร่อยเขาชอบ
กินอร่อยจริง
พี่หอยชอบอาหารใต้มาก
ก็บ้าง
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อย ๆ เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ แต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับ ทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ ๆ ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ